มนุษย์พลังจิตเตือนให้เตรียมรับมือกับการรุกรานจากเอเลี่ยน นักแสดงมายากลลวงตา ผู้ที่อ้างว่าผู้มีพลังจิตรายหนึ่งประกาศเตือน หลังจากค้นพบสิ่งที่แปลกประหลาดที่อยู่ห่างจากโลกราว สี่พัน ปีแสง และได้ส่งสัญญาณมาจากใจกลางกาแล็กซีทางช้างเผือก อูริเกเลอร์ นักเล่นกลลวงตาชาวอิสราเอลอังกฤษที่เป็นนักมายากลและประกาศตัวเองว่าเป็นคนมีพลังจิตที่มีชื่อเสียงในช่วง สี่สิบ ปีก่อน จากการที่อ้างว่าเขาสามารถใช้พลังจิตงอช้อนและยังแสดงพลังจิตด้านอื่นๆ ให้เห็นหลายต่อหลายครั้ง แต่นักมายากลอาชีพเรียกเกเลอร์ว่าเป็นคนลวง เขาจะอ้างว่าตัวเองมีพลังจิตอย่างแท้จริง มีรายงานว่าเกเลอร์เคยบอกว่าพลังจิตของเขาเป็นผลมาจากอำนาจเหนือธรรมชาติที่มนุษย์ต่างดาวมอบให้เขา เรื่องราวดังกล่าวเขียนในหนังสือชีวประวัติของเกเลอร์ที่มีชื่อว่า Uri: A Journal of the Ministry of Uri Geller ที่เขียนไว้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ รายละเอียดระบุว่าเกเลอร์ได้รับการสื่อสารจากภูมิปัญญาชั้นสูงกับคอมพิวเตอร์อัจฉริยะจากนอกโลก โดยคอมพิวเตอร์อัจฉริยะระดับสูงที่ส่งมาจากนอกโลกนั้น ส่งข้อความเพื่อเตือนมนุษยชาติว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นหากมนุษย์ไม่เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต หลังจากความโด่งดังผ่านไป สี่สิบ ปี ล่าสุด อูริเกเลอร์ประกาศว่าเขามีข่าวสารจากต่างดาวอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยในอินสตาแกรมของเขาล่าสุดในปัจจุบันอ้างข่าวการพบวัตถุปริศนาที่หมุนได้บนทางช้างเผือก และปล่อยคลื่นวิทยุทุก สิบแปด นาที โดยวัตถุประหลาดนี้ถูกพบครั้งแรกโดยไทลัน โอโดตี้ นักศึกษามหาวิทยาลัยเคิร์ทิน จากกล้องโทรทัศน์วิทยุมอริสันไวท์ฟิลด์อาเล่ที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลของรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย โดยพวกเขาใช้เทคนิคใหม่ที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง จากการตรวจสอบข้อมูลจากคลื่นวิทยุดังกล่าว ทางทีมได้ข้อสรุปว่าวัตถุประหลาดนี้อยู่ห่างจากโลกราว สี่พัน ปีแสง ทั้งยังมีความสว่างมากและมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่ง สามารถปล่อยพลังคลื่นวิทยุอย่างแรงทุก สิบแปดจุดแปด นาที หรือชั่วโมงละ สาม ครั้ง การค้นพบครั้งนี้ทำให้ยูริ เกลเลอร์เตือนว่า เพื่อนมนุษย์ที่รัก ทีมที่ทำแผนที่คลื่นวิทยุในจักรวาลได้ค้นพบสิ่งผิดปกติที่ปล่อยพลังงานระเบิดขนาดยักษ์ สามครั้งต่อชั่วโมง และไม่เหมือนกับสิ่งที่นักดาราศาสตร์เคยเห็นมาก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้เชื่อมโยงกับภูมิปัญญาของมนุษย์ต่างดาวที่เหนือกว่าเรามากๆ จงถอดรหัสข้อความของพวกเขา เพราะในขณะนี้พวกเขากำลังเตรียมการลงจอดมาที่โลกของเราเป็นจำนวนมาก เขายังบอกด้วยว่าเพื่อนมนุษย์ที่รัก เด็กที่เกิดในช่วงเวลานี้ พวกเขาจะได้พบกับมนุษย์ต่างดาวที่จะสอนเราถึงวิธีกำจัดโลกทั้งหมด ช่วงชีวิตและอายุขัยของมนุษย์จะปีนขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ปีโดยเฉลี่ย นอกจากจะอ้างถึงพลังจิตที่สามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้แล้ว เกเลอร์ยังอ้างว่าเขามีพลังจิตในการเปลี่ยนอนาคตและความคิดของผู้คนในระดับรวมหมู่ได้ด้วย เช่นในปี สองพันสิบเก้า The Guardian รายงานว่า เกเลอร์เขียนจดหมายเปิดผนึกถึงเทเรซา เมย์ นายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้น โดยระบุว่าเขาจะส่งกระแสจิตป้องกันไม่ให้เมย์นำอังกฤษออกจากสหภาพยุโรป เกเลอร์บอกว่าแม้ว่าผมจะชื่นชมคุณมาก แต่ผมจะหยุดคุณจากการกระทำเช่นนี้ และเชื่อผมได้เลยว่าผมสามารถทำได้ แม้ว่าความเป็นจริงสหภาพอาณาจักรของอังกฤษไม่ได้ออกจากสหภาพยุโรปในสมัยของเมย์ก็จริง แต่สหราชอาณาจักรอังกฤษก็ออกจากสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในสมัยของรัฐบาลบอริส จอห์นสัน สิ่งที่เขาผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เกเลอร์มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสรฟุตบอลเอ็กซิเตอร์ในดิวิชั่นสอง เขาได้วางคริสตัลที่เปี่ยมพลังงานไว้ด้านหลังโกลที่สนามเอ็กซิเตอร์ เพื่อช่วยให้สโมสรชนะในเกมสำคัญในช่วงท้ายฤดูกาล แต่ไม่ปรากฏผลตามที่เขาต้องการ เมื่อผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมเอ็กซิเตอร์แพ้เกมนั้นไป ห้าต่อหนึ่ง เราคงคาดเดาปฏิกิริยาของประเทศมหาอำนาจได้ยาก ว่าพวกเขาจะมีแผนที่จะจัดการอะไรหรือไม่ หรือแม้แต่พวกเขามีข้อมูลมากน้อยเพียงใด จนกว่าวันนั้นจะมาถึงจริงๆ เราไม่อาจรู้ได้เลยว่าพวกเขาคิดกันอย่างไร อย่างกรณีล่าสุดในช่วงต้นปีที่ผ่านมา นาซาได้ว่าจ้างนักศาสนศาสตร์ ยี่สิบสี่ คนเพื่อเตรียมรับมือกับมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลก และคิดว่ามนุษย์ยังไม่พร้อมจะรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เป็นข่าวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เมื่อนาซาจ้างผู้เชี่ยวชาญศาสนา เป็นเรื่องที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์และวงการศาสนา เมื่อทั้งสองวงการจับมือกันเพื่อวางแผนรับมือ หากมนุษย์ต่างดาวปรากฏตัว และมนุษยชาติอาจทำตัวไม่ถูกหากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น รายงานจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาตินาซาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาว่ากำลังขอความช่วยเหลือจากนักศาสนศาสตร์ ยี่สิบสี่ คน โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการพิจารณาว่าศาสนาต่างๆทั่วโลกจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อต้องติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว จากรายงานของสื่อ The Times ระบุว่าสาธุคุณแอนดรูว์ เดวิสัน นักบวชและนักศาสนศาสตร์ชาวอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ปริญญาสาขาชีวเคมีได้เข้าร่วมโครงการในชื่อศูนย์ตรวจสอบศาสนศาสตร์ในมหาวิทยาลัยพรินสตัน คือท่านหนึ่งที่ได้ร่วมงานกับนาซาแล้ว พิจารณาจากคำสอนในศาสนาถึงความเป็นไปได้ที่พระเจ้าจะสร้างชีวิตอื่นในที่อื่นในจักรวาลด้วย และตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่ไม่ได้นับถือศาสนาก็จะดูประเมินคนเคร่งศาสนาสูงเกินไป หากคนเหล่านี้ต้องเผชิญความท้าทายจากหลักฐานสิ่งมีชีวิตต่างดาว ที่ผ่านมาเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวที่จะบุกโลก มักจะเขียนออกมาโดยเล่นประเด็นศาสนาและความตื่นตะลึงที่มนุษย์ได้พบกับสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากการสร้างของพระเจ้า หรือในบางครั้งก็จะเห็นว่าความตื่นกลัวของมนุษยชาติจะหันไปพึ่งพาศาสนามากขึ้น เพราะสิ้นหวังกับการถูกรุกรานโดยมนุษย์ต่างดาว บางทีสถานการณ์จำลองแบบนี้อาจเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ หากไม่มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อน และสิ่งนี้นาซาไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องเล่นๆ พวกเขาคิดอย่างจริงจังถึงความโกลาหลที่อาจเกิดขึ้นจากการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ